Hello everyone, welcome back to the channel Tahi NEXTGENERATION. Today เราจะพามาชมรีวิวเชิงลึกของ Thailand Next Generation M249 SAW หรือปืนกลเบาประจำหมู่รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัย แข็งแกร่งและตอบโจทย์การใช้งานในสนามรบยุคดิจิทัล โดยเริ่มจากงานออกแบบภายนอกที่ถูกยกระดับทั้งในเรื่องวัสดุ น้ำหนักและความทนทานอย่างเห็นได้ชัดตัวปืนใช้โครงสร้างโลหะผสมเกรดใหม่ที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบาลงทำให้การพกพาและควบคุมง่ายขึ้นแม้ในสถานการณ์ที่ต้องเคลื่อนที่รวดเร็ว ด้านลำกล้องมีการเคลือบสารป้องกันความร้อนและป้องกันการสึกกร่อนช่วยให้ทนต่อการยิงต่อเนื่องยาวนาน อีกทั้งรางเสริมรอบตัวปืนถูกออกแบบให้รองรับอุปกรณ์ยุคใหม่ทั้งกล้องเล็ง ไฟฉายเลเซอร์หรืออุปกรณ์ช่วยเล็งแบบดิจิทัล ซึ่งภายนอกทั้งหมดถูกออกแบบให้มีความล้ำสมัยและตอบโจทย์ทั้งทหารภาคสนามและหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ส่วนภายในของ M249 SAW รุ่นใหม่ของไทยนี้ใช้ระบบกลไกภายในที่เสริมประสิทธิภาพลดแรงสะบัดและเพิ่มความลื่นไหลขององค์การทำงานของโบลทำให้วงรอบการยิงมีความเสถียรและลดปัญหาการติดขัดของกระสุน ระบบป้อนกระสุนถูกอัปเกรดให้รองรับทั้งแบบกล่องกระสุน 200 นัดและแมกกาซีนมาตรฐาน 30 นัดพร้อมกลไกภายในที่ออกแบบลดความร้อนสะสมและยืดอายุการใช้งานของลำกล้อง ทำให้การยิงต่อเนื่องทำได้ยาวนานโดยไม่ต้องกังวลอาการค้างหรือความร้อนสูงเกินไป ในด้านสมรรถนะถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของปืนกลเบารุ่นนี้เพราะสามารถยิงได้ด้วยอัตราการยิงสูง ความนิ่งของปืนดีขึ้นมากจากการปรับสมดุลน้ำหนักใหม่ และระบบดูดซับแรงรีคอยที่ช่วยให้ผู้ยิงควบคุมเป้าได้ง่ายแม้ในโหมดยิงต่อเนื่อง การกระจายของกระสุนนิ่งกว่าเดิม ให้ความแม่นยำในระยะกลางที่ดีกว่า M249 รุ่นดั้งเดิมอีกทั้งยังรองรับกระสุนมาตรฐาน NATO 5.56x 45 มิลลิเมตรซึ่งช่วยให้การใช้งานร่วมกับหน่วยงานต่างประเทศเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้านระบบความปลอดภัยก็ถูกยกระดับอย่างชัดเจน มีคันเซฟแบบใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจเช็คสภาพปืนแบบดิจิทัล ขึ้นอยู่กับชุดอุปกรณ์เสริม ช่วยแจ้งเตือนผู้ใช้งานหากมีความผิดปกติของระบบป้อนกระสุนหรือลำกล้อง นอกจากนี้ยังมีการออกแบบด้ามปืนและพานท้ายให้รองรับแรงรีคอยล์ ลดการกระแทกผู้ยิงและช่วยเพิ่มความแม่นยำในขณะยิงต่อเนื่อง ทำให้การใช้งานมีความปลอดภัยและควบคุมได้ง่ายขึ้น แม้ผู้ใช้จะสวมอุปกรณ์หนักเต็มตัวก็ตาม ส่วนจุดขายพิเศษที่ทำให้ Thailand Next Generation M249 SAW โดดเด่นกว่ารุ่นทั่วไปคือความสามารถในการปรับแต่งตามภารกิจ ทั้งการเสริมชุดรางอัจฉริยะการเชื่อมต่อกับระบบกล้องเล็งแบบ Smart Sight และน้ำหนักโดยรวมที่เบาลงกว่าเดิม ทำให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมือง ปฏิบัติการความเร็วสูงหรือการยิงกดสนับสนุนในพื้นที่เปิด นอกจากนี้ยังมีความทนทานต่อสภาพอากาศรุนแรง ทั้งฝุ่นความชื้นและอุณหภูมิสูงทำให้เหมาะกับภูมิประเทศแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ราคาโดยประมาณของรุ่นนี้ ขึ้นกับชุดอุปกรณ์และแพ็กเกจเสริม อยู่ในช่วงที่เหมาะสมกับมาตรฐานอาวุธสมัยใหม่ของกองทัพ และให้ความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและความทนทานที่ได้รับ สุดท้ายในบทสรุป Thailand Next Generation M249 SAW คือการยกระดับปืนกลเบาให้เข้ากับยุคใหม่ ตั้งแต่งานออกแบบภายนอกที่ล้ำสมัย ภายในที่เสถียรแข็งแรงสมรรถนะที่ทรงพลังระบบความปลอดภัยที่ดีกว่าเดิมจุดขายที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล และราคาที่สมเหตุสมผลทำให้เหมาะทั้งกับกองทัพหน่วยพิเศษ และภารกิจที่ต้องการความเร็วความแม่นยำและความทนทานอย่างที่สุดนี่คืออีกหนึ่งอาวุธที่สะท้อนศักยภาพการพัฒนาเทคโนโลยีของไทยในยุค NEXTGENERATION อย่างแท้จริง นอกจากนี้หากพูดถึงการพัฒนาเชิงเทคนิคของ Thailand Next Generation M249 SAW จะพบว่าทีมวิศวกรของไทยได้ให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ส่งผลต่อการใช้งานจริงในสนามรบอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นการปรับองศาของด้ามปืนเพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้ยิงชาวเอเชีย การออกแบบปุ่มปลดกล่องกระสุนให้ใช้งานง่ายด้วยมือเดียวแม้สวมถุงมือหนา หรือแม้แต่การจัดสมดุลน้ำหนักระหว่างส่วนหน้าและส่วนท้ายของปืนให้สมมาตรมากขึ้น ส่งผลให้ผู้ยิงควบคุมทิศทางของปืนบนเป้าหมายได้ดีกว่า M249 รุ่นเดิมอย่างชัดเจนส่วนระบบลดเสียงและลดแฟลชปากลำกล้องที่ถูกพัฒนาใหม่ก็ช่วยให้การยิงกลางคืนล่องหนกว่าเดิม ลดการเปิดเผยตำแหน่งและทำงานได้ดีทั้งในพื้นที่ป่าเขาและในเมือง โดยเฉพาะหน่วยรบพิเศษที่ต้องใช้ความเงียบและความลื่นไหลของอาวุธในระดับสูงสุด นอกจากนี้ยังมีการยกระดับชุดโครงลำกล้องให้สามารถถอดเปลี่ยนได้เร็วขึ้นในสถานการณ์ที่ต้องยิงต่อเนื่องเป็นเวลานานทำให้ผู้ใช้งานสามารถรักษาประสิทธิภาพขององค์การยิงได้ตลอดภารกิจโดยไม่เสี่ยงลำกล้องร้อนเกินจนส่งผลต่อความแม่นยำ การออกแบบลำกล้องเสริมยังช่วยเพิ่มความทนความร้อนได้มากขึ้นอีกด้วย ขณะที่สายพานกระสุนถูกพัฒนาให้ลื่นไหลและลดปัญหาการดีดค้าง ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ M249 SAW รุ่นพัฒนาใหม่จากไทยเป็นหนึ่งในปืนกลเบาที่เสถียรที่สุดในคลาสเดียวกัน อีกสิ่งที่ทำให้ปืนนี้โดดเด่นคือการรองรับเทคโนโลยี AI ซึ่งถูกออกแบบให้เลือกติดตั้งเป็นอุปกรณ์เสริมในหน่วยงานที่ต้องการความแม่นยำสูงเป็นพิเศษ ระบบ AI จะช่วยแนะนำการชดศูนย์การกระยะยิงเบื้องต้นการติดตามตำแหน่งของเป้าหมายเคลื่อนที่ รวมถึงการแจ้งเตือนผู้ยิงเมื่อทิศทางลมหรือแรงรีคอยส่งผลต่อความแม่นยำมากเกินไปทำให้ผู้ยิงมือใหม่สามารถควบคุมปืนระดับปืนกลเบาได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ส่วนหน่วยระดับมืออาชีพก็สามารถใช้ระบบนี้เพื่อเพิ่มความเร็วและความแม่นยำขององค์การยิงแบบ burst และ Full Auto ได้อย่างมีประสิทธิภาพในด้านเสียงปืนก็ได้รับการปรับปรุงให้ลดแรงปะทะทางเสียงลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อใช้ร่วมกับชุดเก็บเสียงรุ่นใหม่ของไทย ซึ่งช่วยลดความล้าของผู้ใช้งานและเพิ่มความสามารถในการพรางตัวของทั้งหมู่ปืนกลในพื้นที่รบ สุดท้าย Thailand Next Generation M249 SAW ไม่ใช่เพียงแค่ปืนกลเบาที่พัฒนาใหม่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่กำลังก้าวสู่ระดับสากล ด้วยคุณสมบัติที่ครอบคลุมทั้งความล้ำสมัย ความทนทานความแม่นยำสูงความเบาคล่องตัวรองรับเทคโนโลยีเสริมสมัยใหม่และสามารถใช้งานได้จริงในทุกสภาพสนามรบ จึงไม่น่าแปลกใจที่ได้รับความสนใจจากหน่วยงานหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปืนนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของไทยในการก้าวเข้าสู่ยุคอาวุธยุคถัดไปอย่างเต็มตัว และยังเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ผลักดันภาพลักษณ์ด้านเทคโนโลยีทางทหารของไทยให้ทัดเทียมนานาชาติในเวทีโลกอย่างมั่นคง ในด้านความเข้ากันได้กับระบบยุทโธปกรณ์อื่น ๆ ของกองทัพไทยก็ถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญ เนื่องจากอาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกับระบบช่วยรบสมัยใหม่ เช่นระบบกล้องเล็งความร้อน AI Assisted Aiming ระบบติดตามเป้าหมายแบบ Smart Tracking และกล้องเล็ง 3D Holographic ซึ่งช่วยให้ทหารสามารถเล็งยิงได้แม่นยำขึ้นในสภาพแสงน้อยหรือพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวางสูง นอกจากนี้ปืนยังรองรับการติดตั้งตัวตรวจวัดสภาพลำกล้องแบบอัจฉริยะที่แสดงข้อมูลผ่านจอเสริมบนรางด้านข้าง เพื่อแจ้งเตือนระดับความร้อนปริมาณกระสุนคงเหลือหรือสถานะของกลไกภายใน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยยกระดับปืนกลเบาเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง การออกแบบให้ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์จากหลายประเทศใน NATO ยังช่วยให้กองทัพไทยสามารถผสานการทำงานกับพันธมิตรได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภารกิจร่วมชาติหรือปฏิบัติการเพื่อสันติภาพในต่างประเทศ ในส่วนของความทนทานการทดสอบของรุ่นพัฒนาใหม่นี้ถูกตั้งมาตรฐานสูงมาก ตั้งแต่การทดสอบในอุณหภูมิสูงกว่า 45 องศาเซลเซียสจนถึงสภาพหนาวจัดการวางในห้องฝุ่นเพื่อทดสอบการทำงานของระบบป้อนกระสุน การทนการกัดกร่อนจากน้ำทะเลรวมถึงการทดสอบการตกกระแทกในหลายมุม ซึ่งทั้งหมดนี้มีผลลัพธ์ที่ดีจนเหนือกว่ารุ่นดั้งเดิมอย่างชัดเจน แม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุด ปืนยังทำงานได้ต่อเนื่องอย่างไม่มีปัญหา นอกจากตัวปืนจะได้รับการอัปเกรดแล้ว ชุดบอดี้ยังถูกออกแบบใหม่ให้แข็งแรงและลดแรงสั่นสะเทือนขณะยิงต่อเนื่อง จึงช่วยลดอาการเมื่อยล้าของผู้ยิงในปฏิบัติการยาวนาน โดยเฉพาะทหารที่จำเป็นต้องยิงกดหรือคุ้มกันพื้นที่เป็นเวลานานหลายชั่วโมง การลดน้ำหนักโดยรวมของปืนประมาณเกือบ 1 กิโลกรัมยังช่วยให้ทหารพกพาได้คล่องตัวขึ้น แม้ต้องถือพร้อมอุปกรณ์ยุทธภัณฑ์เต็มชุด